สามความลับของรัชกาลที่ ห้า ที่คุณอาจจะยังไม่เคยรู้มาก่อน เมื่อพูดถึงรัชกาลที่ ห้า เรามักจะนึกถึงภาพของพระมหากษัตริย์นักปฏิรูปผู้ยิ่งใหญ่ ผู้นำพาสยามไปสู่ความทันสมัยและยกเลิกระบบทาส แต่เคยสงสัยไหมคะว่าเบื้องหลังพระราชกรณียกิจอันใหญ่หลวงนั้น พระองค์มีแง่มุมส่วนพระองค์ที่น่าสนใจยังไงบ้าง วันนี้เราจะมาเปิด สาม ความลับที่จะทำให้คุณรู้จักกับสมเด็จพระปิยมหาราชในมุมที่ใกล้ชิดและอบอุ่นยิ่งขึ้นค่ะ ก่อนที่เราจะไปดูความลับทั้ง สาม เรื่องต้องยอมรับก่อนนะคะว่า พระราชกรณียกิจของพระองค์นั้นยิ่งใหญ่จริงๆ ตลอด สี่สิบสอง ปีที่ทรงครองราชย์ สยามประเทศเปลี่ยนแปลงไปอย่างมหาศาล ทั้งการปฏิรูประบบราชการ การศึกษา การคมนาคม การต่างประเทศ และที่สำคัญที่สุดก็คือการเลิกทาส พระองค์ทรงเป็นสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าและความทันสมัยอย่างแท้จริง แต่เรื่องราวที่จะเล่าต่อไปนี้ จะแสดงให้เห็นถึงพระอัจฉริยภาพและพระจริยวัตรในอีกด้านหนึ่งค่ะ เรื่องแรกที่อาจจะทำให้หลายคนประหลาดใจนั่นก็คือ รัชกาลที่ ห้า ทรงมีพระปรีชาสามารถด้านการทำอาหารอย่างยิ่งค่ะ พระองค์ไม่เพียงแต่โปรดการเสวยนะคะ แต่ยังทรงโปรดที่จะลงมือเข้าครัวด้วยพระองค์เองด้วย มีการบันทึกไว้ว่าทรงมีความเชี่ยวชาญในการปรุงอาหาร ทั้งอาหารไทยและอาหารยุโรป และมักจะทรงคิดค้นสูตรอาหารใหม่ๆขึ้นมาเสมอ หนึ่งในเมนูเด็ดที่หลายคนอาจจะเคยได้ยินนั่นก็คือขนมจีนซาวน้ำ ซึ่งเชื่อกันว่าพระองค์ทรงดัดแปลงสูตรมาจากอาหารมอญให้ถูกปากคนไทยมากขึ้น นอกจากนี้พระองค์ยังทรงตั้งครัวหลวงขึ้น เพื่อเป็นครัวต้นแบบสำหรับการปรุงอาหารในราชสำนัก สะท้อนให้เห็นถึงความใส่พระทัยในรายละเอียด และความเป็นศิลปินของพระองค์ได้เป็นอย่างดีค่ะ ความลับข้อที่สอง แสดงให้เห็นถึงความรักที่พระองค์มีต่อราษฎรอย่างลึกซึ้ง นั่นก็คือการเสด็จประพาสต้นค่ะ การเสด็จประพาสต้นไม่ใช่การเสด็จอย่างเป็นทางการนะคะ แต่เป็นการที่พระองค์ทรงปลอมพระองค์เป็นสามัญชน แต่งกายธรรมดาและเดินทางไปตามหัวเมืองต่างๆ พร้อมกับผู้ติดตามเพียงไม่กี่คน โดยไม่ได้แจ้งให้ทางการท้องถิ่นทราบล่วงหน้าเลยแม้แต่น้อย เมื่อมาถึงจุดนี้หลายคนอาจจะมีคำถามในใจว่าทำไมถึงทรงทำแบบนั้น นั่นก็เป็นเพราะว่าพระองค์ต้องการที่จะได้ทอดพระเนตรชีวิตความเป็นอยู่ และรับฟังปัญหาความทุกข์ร้อนของราษฎรจริงๆ โดยไม่มีการปรุงแต่งหรือการจัดฉากใดๆค่ะ การเสด็จประพาสต้นทำให้พระองค์ได้พูดคุยกับชาวบ้านอย่างเป็นกันเอง ได้ทอดพระเนตรเห็นความจริงด้วยพระองค์เอง ซึ่งข้อมูลเหล่านี้ได้กลายเป็นรากฐานสำคัญในการวางแผนปฏิรูปประเทศ เพื่อให้ประชาชนอยู่ดีกินดีอย่างแท้จริงค่ะ มาถึงความลับข้อสุดท้ายที่สะท้อนถึงวิสัยทัศน์อันทันสมัยของพระองค์ นั่นก็คือรัชกาลที่ ห้า ทรงเป็นนักถ่ายภาพตัวยง ในยุคที่กล้องถ่ายรูปยังเป็นเทคโนโลยีที่ใหม่มาก พระองค์ทรงให้ความสนพระทัยและทรงเรียนรู้การถ่ายภาพอย่างจริงจัง จนมีพระปรีชาสามารถในการถ่ายภาพอันยอดเยี่ยม ภาพถ่ายฝีพระหัตถ์ของพระองค์มีจำนวนหลายพันภาพเลยนะคะ ซึ่งไม่ได้มีแค่ภาพของพระบรมวงศานุวงศ์หรือภาพของในวังเท่านั้น แต่ยังรวมไปถึงภาพวิถีชีวิตของผู้คน สถานที่ต่างๆ และเหตุการณ์สำคัญๆในยุคนั้นด้วย ภาพถ่ายเหล่านี้จึงไม่ได้เป็นแค่ของสะสมส่วนพระองค์ แต่ได้กลายเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ชั้นเยี่ยม ที่ทำให้พวกเราคนรุ่นหลังได้เห็นภาพของสยามในยุคเปลี่ยนผ่านได้อย่างชัดเจนที่สุดค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับ สาม ความลับของรัชกาลที่ ห้า เรื่องราวเหล่านี้จะทำให้เราได้เห็นว่า นอกจากจะทรงเป็นพระมหากษัตริย์นักปฏิรูปที่ยิ่งใหญ่แล้ว พระองค์ยังทรงมีหลายบทบาท ทั้งการเป็นศิลปิน เป็นนักปกครองที่เข้าถึงประชาชน และยังเป็นนักบันทึกประวัติศาสตร์ผู้ทันสมัย แง่มุมเหล่านี้ทำให้เราเข้าใจว่าทำไมพระองค์ถึงทรงเป็นที่รักและเคารพของปวงชนชาวไทย จนได้รับพระราชมัญญานามว่าพระปิยมหาราช หรือพระมหากษัตริย์ผู้ทรงเป็นที่รักยิ่งของปวงชน ในสามเรื่องนี้มีเรื่องไหนที่ทำให้คุณรู้สึกทึ่ง หรือประทับใจมากที่สุดคะ ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราเอาไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่กับเรื่องราวประวัติศาสตร์ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ